ภาษาอังกฤษอยู่รอบตัวเรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทานออริกาโนกันบ้างไหมคะ ความสุขของการทานออริกาโนน่าจะไปอยู่ที่เวลาเราไปทานพิซซ่า แล้วก็ได้โรยผงออริกาโนลงบนพิซซ่านะคะ วันนี้เรานะคะก็เลยแก้คิดถึงพิซซ่าโดยการทำแซนด์วิชจากข้าวของที่มีในบ้าน
เรามีอันนี้ ชีสอันนี้คือซอสมะเขือเทศแล้วก็โควิด
นี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้เห็นเมนูแซนด์วิชที่เราทำไปแล้วเนี่ย เราก็มาดูด้านหลังขวดบ้างนะคะว่าภาษาอังกฤษด้านหลังขวดนี้มีคำอะไรน่าสนใจบ้างคำศัพท์ภาษาอังกฤษหลายๆคำนะคะที่เรารู้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นคำว่าวิธีใช้เขาเลือกคำว่า instruction นะคะ และคำอธิบายนะคะว่าออริกาโนใช้ยังไง เขาอธิบายว่าใช้เพื่อประกอบอาหาร เช่นพิซซ่า เนื้อแกะอบสเต็ก และซุปต่างๆ เป็นต้น ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า herbs used for cooking นะคะ in pizza, roast lamb, steak, soup เรานะคะเห็นคำอธิบายแบบนี้ เราก็เลยอยากลองตั้งคำถามนะคะว่าออริกาโนนี้ใช้งานยังไง เราอาจจะถามคำถามนี้นะคะหรือว่า What is it used for? ในแบบสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ตรงไวยากรณ์ตรงไปตรงมาเลย ถ้าเรานะคะจะพูดกับเพื่อนที่มีความสนิทสนมกัน เราก็อาจจะถามในรูปแบบของสีเขียวนี้นะคะว่า used for what? ใช้ทำอะไรหรอ จากนั้นนะคะเราก็จะตอบคำถามนี้ด้วยโครงสร้างเหมือนด้านหลังขวดออริกาโนเมื่อกี้เลย นั่นก็คือโครงสร้างที่บอกว่า it is used for และตามด้วยคำนาม การสร้างคำนามในภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ มีได้หลายวิธี วิธีหนึ่งนะคะก็คือเอาคำที่เป็นคำกริยาอยู่แล้ว มาเติม ing ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ คำแรกคำว่า cook เพื่อนๆทราบแล้วคำนี้เป็นคำกริยา มีความหมายว่าทำกับข้าว ปรุงอาหาร พอเขาเติม ing นะคะ เขาจะกลายเป็น cooking นั่นก็คือคำนามแล้วค่ะ พออะไรที่เป็นคำนามนะคะ สังเกตง่ายๆเลย คือมีคำว่าการหรือความ จากทำอาหารก็จะกลายเป็นการทำอาหารคำว่า drink เคยเป็นคำกริยา มีความหมายว่าดื่ม พอเป็นคำนาม เติม ing แบบนี้ ก็จะเป็นการดื่ม drinking คำว่าวาดเขียนคำว่า draw จากคำกริยาเหมือนกันค่ะทีนี้เป็นคำนามได้โดยการเติม ing ก็จะมีความหมายว่าการวาดภาพนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะตอบว่าออริกาโนนี้นะคะใช้สำหรับปรุงอาหาร เราก็จะพูดด้วยการใช้โครงสร้าง it is used for ว่า oregano is used for cooking ต่อมานะคะเพื่อนๆ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นั่นก็คือนมนั่นเอง เราจะต้องบอกว่าเอาไว้ดื่มนะคะ เราก็จะบอกว่า it is used for drinking ต่อมาถ้าเรามีปากกาอยู่ในมือ ตัวนี้นะคะเป็นปากกาวาดเขียนได้ด้วย เราก็จะบอกว่า it is used for drawing ทีนี้ค่ะเพื่อนๆ อีกคำหนึ่งนะคะ นี่คือปากกาใช้สำหรับการเขียนหนังสือ ภาษาอังกฤษเขียนหนังสือคือ write และเราอยากบอกว่าปากกาด้ามนี้นะคะ มันเอาไว้ใช้เขียนหนังสือ เรานะคะอยากตอบประโยคโครงสร้างนี้ว่ามันเอาไว้ใช้เขียนหนังสือ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่ายังไง เพื่อนๆลองเขียนเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ดูเฉลยได้ที่คอมเมนต์เช่นกัน ขอบคุณค่ะ